สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันค่ะ กับคำถามที่ว่าความโชคดีของคุณเร็วๆนี้คืออะไรคะกติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง ค่ะ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles นะคะ Six of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Six of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณนะคะกำลังจะคลี่คลายไปด้วยกาลเวลาค่ะ ทุกอย่างนะคะกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณจะมีความชำนาญนะคะ มีทักษะความรู้ความสามารถจะสามารถแก้ไข handle สถานการณ์ต่างๆ ไปได้นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมา คุณจะมีหัวทางการค้า มีโอกาสในการลงทุนอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ค่ะ มีโอกาสที่จะมีคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเข้ามานะคะ ช่วยเหลือนะคะ support สนับสนุนคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Wands The Lover แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ Eight of Wands บ่งบอกถึงการขยับขยายนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะ มีโอกาสที่แบบเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ The Lover ขึ้นมาค่ะ คุณจะเจอกับความรักที่ดี หรือจะเจอสิ่งที่คุณรัก Queen of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าจะมีโอกาสที่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุน เป็นคนที่มีคนรัก มีคนเมตตามากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ได้รับความรักมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Wands The Empress แล้วก็ The World ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ มีโอกาสมีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะเอ่อเหมือนกับก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ มีโอกาสที่ได้รับเงินก้อน มีภาวะในการเป็นผู้นำค่ะ บางคนอาจจะได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสเดินทางไกล หรือใครที่รอคอยการแต่งงานการมีลูกมีบุตร มีโอกาสมากค่ะสำหรับช่วง สาม เดือนนี้ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ